ตามตำราเนี่ยที่หลวงปู่เกิดที่นิมิตเห็นหวยหลายๆอย่างเนี่ย นะเกิดจากสมาธิ นะเกิดจากสมาธิอันนี้สูตรหวย ถ้ามันบ่ตองมันจะออก338คือจังตามตำราที่เกิดวันอังคาร เกิดวันอังคาร นะคนสิมาหลาย แต่ว่าบัดนี้เลยบอกว่าเอาวันใกล้ๆมือเป็นหยังมือวันจันทร์เป็นหยัง เอาคักๆเนี่ยเอาวันจันทร์เป็นหยังเพราะว่าหวยออกวันอังคารนะ ก็เลยว่าจังสี่ญาติโยมหลายๆคน ก็อยากมาส้มบารมีสถานที่ตรงนี้
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาตามปู่ประชัยนะครับ หรือ อาจารย์เดชานะครับผมนะครับอยู่ที่บ้านที่อยู่ที่โน่นเมืองน้อยเนาะบริษัทนะครับผม
โน่นหนองเมืองน้อย
โน่นเมืองน้อยนะครับ ผมมายืนยันตัวเลขนะครับ ผมนะครับมายืนยันนะครับ ผมเพราะว่า เพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ตามที่เพิ่นว่าเพิ่นสินั่งเอาอีกนะครับ ผมนะครับสำหรับตัวเลขที่เฮาให้ไปชุดก่อนก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับ ผมนะครับเดี๋ยวนี้ก็อยู่หนองโน่นเมืองน้อยเนาะนะครับ เดินทางมากับช่องบาวอีสานที่แจนนะครับ ผมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่ตัวอยู่ คนคือหลายเด้อเลย อ่ะ ไปตามกันเลยครับเด้อหอดหมองแล้วครับเมืองที่หนึ่งนะครับ ผม ครับมาหอดมาถึงแล้วเด้อครับ ผม เดี๋ยวรอปูสงน้ำจะเข้ากันครับผม
น้ำอยู่เนาะ
ครับผมนี่ครับผู้ติดตามของปูพระไทยนะครับเด้อของอาจารย์เดชานะครับ ผมนะครับ
อืม
รถที่ ใส่ในจิตของปูเดชาเนี่ยครับทะเบียนหยังเนาะครับผม
9771
โอ้9771ก็ไม่งอนมันนึกกระถือกันตัวนี้
<laughs> มันก็ถือกแต่ว่าหากบ่ได้กลับตัวเจ้าของบุญ
โอ้มาเมืองก่อนครับนี่
<laughs>
นี่ครับผม9771ครับผมท่านผู้ชม
มันออก 79เนาะ
ครับมันออก7997มันเหลืออยู่71อยู่ตัวนี่
บัดนี้มันก็71อ่ะ
โอ
แต่
้
ซื้อวังหันมันซื้อ7117ได้หนักอ่ะนะ
โอ้เป็นรถคันนี้รถที่ไว้ ผ้าปู
น่ะพาปูแลนหันแลนนี่ละ
โอ้ครับท่านผู้ชมเด้อครับนี่ก็ทะเบียนรถก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไปเจอหน้ามึงเนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมาก็ออกไปแล้วคือ9779วันนี้มันเหลืออยู่17 แม่นบ่
มันจังว่า77กับ 17เนี่ยมันจะคือบ่ว่า
77 17เอ้า นี่เห็นบ่นี่
771แล้วบัดเนี่ย
ครับเหลืออยู่77กับ17 71ครับผมนะครับ นี่เด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผม97ออกไปแล้ว
71 ที่บัดเนี่ยก็71ก็771ก็ได้
ครับผมนี่ครับผมอ่ะนี่คือผู้ขับรถนะครับ ผมให้ครับปู่เดชานะครับ ผมหรือปู่ประทายของเฮานะครับผมเดี๋ยว
พอท้องพอท้องเนาะ
ให้ปู่เพิ่น
ครับ
สงน้ำแล้วก็เด้อนะครับ ผม
พอท้องนี่
เนาะ
บ่ได้กลับตัว
โอ้ย
<laughs> 97เนาะ
97
มันออก79มันที่ได้เงินนี่หยัง
โอ้ย
มันก็ถือกอยู่แต่มันบ่ได้เงิน
ครับผม
เป็นน้ำโชคน้ำดวงเขาเนาะ
น่าเป็นน้ำโชคน้ำดวงเขาละ
มื้อนั้นปู่มันให้ตัวใดก่อนครับ ชุดก่อน
ว่าจังไดก็
งวดนี้ไหม
ไอ้
เห็นจังไดก็
ที่แรกเพิ่นให้917เด้
917 งวดก่อนน่ะ
แล้วก็
งวดนี้เนี่ยนู่นเนี่ยที่ปล่อยมาชุดก่อนนี่ตัวใด
เลขหยังครับ
งวดนี้
ครับ ที่ปล่อยมาชุดก่อนนี่
ชุดก่อนนั่น บัดนี้มาเพิ่นว่า โอ้ มันบ่งาม เอา 217 ตะวันนะ บัดนี้แต่ว่าล่างนี่ เราอันนี้เด้ ว่าหั่นมันถืกคักๆ ได้ล่างอะนะ
ครับ
กล้วยหวีหนึ่งเอามานี่ พ่อใหญ่ใจเอามานี่
ครับ
มี 14 หน่วยนั่น เบิ่งเอากล้วยนะ บัดนี้เต่าไอ้ข้ามทางพวกรถมาแล่นมานี่ มันเอามา ไม่ปล่อย เพิ่นก็ถามแม่ออกอยู่หั่น เต่าตัวนี้มีจักขาเพิ่นว่า
ครับ
เต่าตัวเดียวนี่สี่ขาเพิ่นว่านั่นละ ซื้อเอาแล้วว่า 14 นี่อยู่นี่ชัดเจนกว่าซุนบอนได้เหรอ
โอ้ อยู่โนนเมืองเก่าเฮานี่
เออ
ครับ อ่ะ เนาะ สำหรับปู่งวดนี้ปู่เพิ่นสิมีตัวเลขเพิ่มเติมมาบ่ หรือสิยืนยันตัวเก่านะครับ FC เพิ่นให้มาตามหลายว่าปู่ยืนยันตัวเก่าบ่นะครับผม เพราะว่า FC เพิ่นก็สิได้นำไปลงทุนเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าคันล่าช้ากว่านี้ก็ลางเทื่อก็สิหาจับซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลบ่ทัน เดี๋ยวปู่สรงน้ำอยู่ครับ อีกสักพักเด้อครับเด้อ สิเข้าไปหานะครับผมนะ ไปเบิ่งเดี๋ยวจะคู่เด้อครับผม ไปเบิ่งนำกันครับผม ไปเหมือนกันเด้อครับเด้อนะครับ ไปยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่านะครับผมนะครับ ปู่เดชานะครับผม หรือปู่ประทายเพิ่นสิยืนยันตัวเก่าบ่นะครับผม มาฮอดมาถึงแล้วเด้อครับผม เดี๋ยว โอ้ สาธุ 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 พอดีปู่อยู่พอดี
ตามตำราเนี่ย ที่หลวงปู่เกิด ที่นิมิตเห็นหวยหลายๆ อย่างเนี่ยนะ เกิดจากสมาธินะ เกิดจากสมาธิ อันนี้สูตรหวย ถ้ามันบ่ตองมันจะออก 338 คือจั่งตามตำราที่เกิดวันอังคาร เกิดวันอังคารนะ คนสิมาหลาย แต่ว่าบัดนี้เลยบอกว่าเอาวันใกล้ๆ มื้อเป็นหยัง มื้อวันจันทร์เป็นหยัง เอาคักๆ เนี่ย เอาวันจันทร์เป็นหยัง เพราะว่าหวยออกวันอังคารน่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ ญาติโยมหลายๆ คนก็อยากมาชมบารมีสถานที่ตรงนี้ เราเป็นพระอยู่ที่ใจ ถ้าใจได้ ไปเจอวิญญาณต่างๆ เฮามาขอเพิ่น เฮามาขอโชค ขอชัย ก่อนสิมาขอโชค มาจากสวนป่าพุทธธรรมโนนตาปูน เพราะว่ามันรู้สึกว่าด้วยโยมนะ โยมไปตามบอกว่า อาจารย์คือจั่งสิไปนิมิตได้อยู่ดอกตรงนั้น มันถืกมาแล้วหลายงวด ก็เลยอยากมาเห็น เมื่อมาเห็นมาสัมผัสได้รู้สึกว่ามันดีนะ ตรงเนี้ย สถานที่เราบ่ทำลาย เรามาสร้างสรรค์ แต่ว่าบ่มาสร้าง สร้าง ถ้าสร้างก็รอบตรงเนี้ย ให้เพิ่นเดินจงกรม เฮ็ดห้องน้ำ ให้พระคุณเจ้าที่ท่านธุดงค์มา ให้ท่านอยู่ บ่แม่นมาสร้าง เฮาสร้างความเจริญ อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น แต่ว่าในบัดนี้เมื่อมาดูโดนๆ เนี่ย ต้นจำปาตรงนี้เป็นเทพนิมิตนะ เทพนิมิตญาปู่ย่าจำปาเพิ่นสิให้โชคแก่คน บางคนก็เห็นต้นจำปาเป็นเลข นั่นโยมเพิ่นมาเพิ่นก็เห็น055บางคนก็เห็นจังหลวงปู่แนมขึ้นไปก็เห็น นิมิตตัวนี้เขาเรียกว่า เทพมาสถิต เพิ่นสิบ่ฉันนี่หยังเพิ่นฉันตั้งแต่น้ำนะ กับกล้วยนะ ดังนั้นก็ ปู่ได้มาอยู่เดี๋ยวนี้ถ้ามัน ออกตามที่สูตรนะมันสิออก338นี่คือสูตรของเลขออกนะมันออกได้แต่ว่า สูตรในนิมิตของหลวงปู่เนี่ยคือหลวงปู่ก็บ่ ได้เห็นมากมายเพียงแต่ว่าเทพเพิ่นมาให้จักว่าสิมีโชคของไผของ คือโชคของไผของมัน นะโชคไผมี ก็สิโชคตรงนี้เมื่อโชคแล้วก็เอาเงินนำไปทำบุญก็สิได้โชคต่อไปอันนี้คือจังคนที่เกิดมาสร้างความดีให้เจ้าของ ทุกคนเกิดมา มีบุญและวาสนากันทุกคนที่จะถูกหวย ดังนั้นหวยที่ นิมิตมาเนี่ยเป็นหวยจาก เกิดจากสมาธิ นะแต่ว่าบ่มีสมาธิเพิ่นก็สิมีนิมิตให้เห็นต้นจำปาเป็นหวยดังนั้นคนมาเบิ่งนี่ ดวงไผดวงมันก็สิบ่คือกัน ดังนั้นถ้าเช่นโยมนะเสื้อแดงๆแนมไปก็สิเห็นหวยอยู่ต้นจำปาถ้ามีโชคกับมีบุญ ดังนั้นทุกคนมีบุญและวาสนาแต่ว่าเพิ่นสิให้ไผเช่นจังโยมหมอ เพิ่นก็ถือมาหลายงวดเพิ่นจึงได้ซื้อสารมาให้ ดังนั้นทุกคนมีบุญและวาสนากันทุกคน แต่ว่าวาสนาไม่เหมือนกัน ฉันจังมา อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่นนิมิตมาให้ ก็เอาเต่าตัวหนึ่งมาให้แต่ว่าหลวงปู่มีว่ามันมีบารมีตรงหนึ่งเขาแล้วพรสวรรค์ของหลวงปู่ที่จะนำหวยตรงนี้ การหลวงปู่กับบ่ฮู้จักหรอกแต่ว่ามันเกิดขึ้นกับหลวงปู่เอง นะเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็อยากให้ญาติโยมบางขอบางเข้ามามีโชคนำบ่โชคน้อยก็โชคมากนะดังนั้นก็ถือว่าผู้ใดมีโชคแล้วก็มาทำบุญจะทำบุญที่ใดก็เป็นบุญหมดถ้าเฮาคิดดีจังซี่นะ ดังนั้นก็ หลวงปู่คิดว่าบอกญาติธรรมทุกคนเนี่ยเปิดมาเข้านะตอนนี้บ่มีห้องน้ำบ่มีหยังเลยนะ ดังนั้นถือบอกว่าต่อไปก็ ถ้าญาติโยมทุกคนก็ นี่แหละ FC หรือว่าโยมที่ ถ่ายไปเนี่ย ตรงนี้มันบ่มีหยังนอกจากเขาจะซอยกันสร้างความดีคือจังสร้างกุศลผลบุญ ผู้ใดมีโชคกับตรงนี้ ที่ใดๆโยมก็สร้างไปเถอะนะเพราะว่าการสร้างคิดดีพูดดีทำดีมันเป็นมนต์ เพิ่นว่ามันเป็นชีวิตของเฮา ญาติโยมอย่า ถ้าบ่ถือแค่เพิ่งท้อใจ แต่ว่างวดนี้คิดว่าถือนะ ประทายหรือหลวงปู่ องค์ใดๆท่านก็เก่งหมดละแต่ว่าเก่งในรูปแบบของความดี ทุกองค์เพิ่นก็ให้บางเที่ยก็มีโชคมีชัย ดังนั้นทุกหม่อง ทุกหม่องทุกปู่ย่า เพิ่นก็ให้โชคกันทุกหม่องแต่ว่าโชคนั้นอาจสิมีโชคบ่เท่ากันเด้อคุณโยมเด้อ นั่นน่ะจึงบอกว่า ไอ้จัง หลวงปู่นี่หลวงปู่บ่าท้ายเนี่ยเราหกเหินมาอยู่กับ ปู่จำปาย่าจำปานี่เพราะหยัง ด้วยหวยนี่ล่ะ หวยที่สร้างตัวนั้นเกิดขึ้นที่สวนป่าพุทธธรรมแต่ว่าตรงนั้นน่ะ ที่ จังใดถ้าทำดี พระคุณเจ้าที่ปฏิบัติใส่ได้ ก็สิเกิดมงคลชีวิตคือหวย ดังนั้นปู่ย่าปู่จำปาเนี่ย ปู่ย่าจำปาอยู่ตรงนี้เพิ่นให้คุณ เมื่อให้คุณแก่ญาติแก่โยมเนี่ยแต่ว่าบุญวาสนาของเฮามันอาจจะบ่ถึง แต่ถ้าถึงแล้วเนี่ยหลวงปู่ว่า คือสิมีความสุข หลวงปู่ทุกรูปทุกองค์ก็อยากให้ญาติให้โยม มีโชคดีมีชัย โชคดีโชคดีมีชัยล่ะแต่ว่าบุคคลนั้นบุญมันบ่เท่ากัน โชคมันบ่เท่ากันบางคนก็โชคน้อย บางคนก็โชคหลายเหมือนโชคเมื่อกี้14เขาก็ถูกไป3 ล้าน เขายังบ่ทันได้จ่ายกัน ดังนั้นหลวงปู่เองคิดว่าในงวดนี้หลวงปู่ก็ให้ไปแล้วล่ะ นะที่เว้าไปโยมทุกคนให้โชคดีนะ โชคดีแล้วโยมก็มาสร้างบุญกุศลกับทีมงานนี่แหละที่เอา โชคหมานไปให้ญาติให้โยม ซื้อนี่แหละทีมงานอันใดก็ คนกับสร้าง นั่นแหละทีมงานตัวนี้ประสานงานให้โยมพี่น้องมีความสุขทางใจ แต่ว่า มือหนึ่งโยมจะโชคดีนะอย่าท้อใจทอดได้จะถอย คนเราอยู่กับบุญสร้างบุญไว้โยมต้องถือแน่นอน เหมือน ปู่นี่แหละ สิพยายามเอาโชคเอามาในญาติโยม เพราะว่าดวงของปู่ก็เป็นอย่างนี้ล่ะบ่ได้ เขาเรียกว่านิมิตนะถ้าเพิ่นมาบอก แปลว่าโยมจะโชคดี เพิ่นก็บอกลางเทื่อกะ ถ้าเป็นเลขนิมิตมันสิถือคุณโยมแต่ว่ามันสิสู่ เลขล็อกบ่ได้เด้อคุณโยมเด้อ อย่าซื้อหลายคอยพิจารณาเอา พระเพิ่นก็บ่ฮู้จักหรอก แต่ว่าเพิ่นนิมิตก็เองนะ ถ้าโยมมีบุญโยมก็ต้องถืก ดังนั้นถือว่ามื้อนี้เป็นโชคดีของคุณโยมล่ะ วาสนาของคุณโยมที่พ้อหลวงปู่ หลวงปู่ก็บ่ฮู้มากมายหรอก แต่ว่าพรสวรรค์ของหลวงปู่มีกับเลขซื่อๆ กับหวยซื่อๆ แต่ว่าหลวงปู่ก็บ่ฮู้ดอก เทพเพิ่นมาบอก ถ้าเทพเพิ่นบ่ตั๋วก็คงจะถืกเนาะคุณโยมเนาะ
ครับ
นี่ล่ะคือเป็นจั่งซั้น
ครับ ปู่ แล้วตัวเลขที่ปู่ให้ไปมื้อนั้น 374 เนาะ ก็มีเอฟซีแฟนช่องหลายๆ ท่านนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามในคลิปยูทูบนะครับ ของทั้งช่องบ่าวอีสานถิ่นแก่น หรือว่าจะเป็นช่องคนกับช้างนะครับ ช่องออนซอนถิ่นอีสานนะครับ ที่ได้มาถ่ายทำมื้อนั้น ก็มีหลายๆ ท่านนะครับ คอมเมนต์มาถามว่า อยากให้ปู่ยืนยันว่าตัวเลขที่ปู่นั่งอีกคืนหนึ่งได้เป็นตัวเก่าหรือว่าเปลี่ยนแปลงจังใดบ่ครับ
เอาจั่งซี้ ที่นั่งมานั่นน่ะ บ่เปลี่ยนแปลงเด้อ 374 คือเก่าเด้อ
ครับ บ่เปลี่ยนแปลง
อันนี้บ่เปลี่ยนแปลง บ่เปลี่ยนแปลงหรอก แต่บัดนี้ญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาก็อยากให้หลวงปู่นี่ มาเอามื้อวันพระวันวิสาขบูชา แต่ว่าคิดว่าหลวงปู่ได้มานั่น มันบ่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ถึงว่าสิมื้อนั้นก็สิโตเก่าคือเก่า คือว่าหลวงปู่ก็ยืนยันเพียงโตเก่า
ครับ
ดังนั้นบุญญาติโยมที่ฟังไปพิจารณา หาเหตุหาผล ที่หลวงปู่ไปนี่ก็อยากให้โยมโชคทุกคนล่ะ แต่ว่าทุกคนเกิดมานี่ มีทั้งดี มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ปนกัน จะถูกทุกคนก็เป็นไปบ่ได้ ขึ้นอยู่กับบุญของคุณโยมเด้อ
ครับ
บางคนก็อยากเห็นตัวนี้พอดีไป ผู้อื่นมาบอกจั่งซี้ก็ลืมตัวนี้ นั่นก็เรียกว่าบุญวาสนาของคุณโยม ดังนั้นคุณโยมก็คิดดี อย่าซื้อหลาย ซื้อมื้อนี้ ถ้ามันถืก เฮาแสดงว่าเฮามีกระสุนที่จะซื้อมื้อใหม่ ส่วนหนึ่งเฮาไปทำบุญ ส่วนที่สองเฮาก็สร้างบุญกับตัวเฮา บุญก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮา ความคิดดีนั่นล่ะคุณโยม เลขตัวเนี้ย หวยตัวนี้บ่มีไผฮู้จักหรอกคุณโยม นอกจากหลวงพ่อล็อกที่อยู่กรุงเทพฯนั่นล่ะฮู้
ครับ
หลวงพ่อล็อกนี่เก่งเด้ เก่ง แต่ว่าหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่บ่าทาย ทุกรูปทุกองค์ ที่ท่านนิมิตมาเนี่ย ก็อยากให้โยมทุกคนมีความสุขทางใจคือถูกหวย แต่ว่าหลวงปู่ทุกองค์ก็บ่ฮู้หรอกหลวงปู่ว่า เพราะว่าหลวงปู่ก็มันมีพรสวรรค์จั่งซี้ซื่อๆ จึงได้มาจาก นิมิตอันดีแห่งนี้มา2คืน นี่คืนที่สอง จะเป็นนิมิตหมายอันดีของคุณโยม แต่ว่าทีมงานที่มาสร้างตัวนี้ไป ก็อยากให้ทุกคนมีความสุข หลวงปู่ก็อยากให้คุณโยมถูกหวย จึงได้ 374 374 ตัวนี้ คุณโยมพิจารณา มันเหมาะสมแค่ใด เพราะหลวงปู่ก็บ่ฮู้หรอก เพียงแต่ว่านิมิตเทพเพิ่นมาบอก
ครับ
ถ้าเทพเพิ่นบ่บอก โยมคงจะถูกหวยกันทุกคน